สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะค่ะ พี่น้องมักอาจารย์ใด ชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องคะไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะ มาเบิ่งแนวทางนี่3ตัวบนแอดน้ำค้างเนาะพี่น้องเนาะแอดน้ำค้างบอกว่า3ตัวบนอยู่ที่795 290 939เนาะจ้า2ตัวอยู่ที่90 91 93 95 97 99ถ้าเบิ้ลกะ199 299สำหรับแนวทางของแอดน้ำค้างเนาะพี่น้องเนาะไผมักแนวทางแอดน้ำค้างกะแคปหน้าจอได้เลยนะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้เนาะพี่น้องเนาะ สูตรนี้ จะมาหลักร้อยหรือหลักสิบรุ่นเอาวสันปล่อยสำหรับแนวทางของแอดโซยุสูตรนี้เนาะพี่น้องเนาะ2790งวดที่แล้วมา2เนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า2790ว่าซั่นพี่น้องคะสำหรับแนวทางของเพิ่นเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดกอยใจเด่นบนทุกหลักเนาะงวดที่แล้วเด่น2กับ5มา2เนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เด่น8กับ1มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะสำหรับแนวทางของ แอดกอยใจเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า แอดบอลงน้ำเพิ่นสั่นเพิ่นว่าเพิ่นบ่บอกชื่อว่าสั่นพี่น้องคะชื่ออันเพิ่นว่าเนาะงวดที่แล้วให้2442ว่าสั่นงวดนี้ให้5885พะนะอ้าวไผเคยเห็นแนวทางเพิ่นแต่ว่ายายไผขอย้ำเด้อพี่น้องเห็นครั้งนี้เป็นครั้งแรกเนาะพี่น้องสำหรับแนวทางของเพิ่นนะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขตาซิดว่าสั่นงวดที่แล้วให้342มา324เนาะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า293 393 6 364แล้วก็362เนาะค่ะ พิจารณาได้เนาะเลขพ่อใหญ่วิทย์ว่าสั่นพี่น้องพ่อใหญ่สิทธิ์ว่าสั่นอ่ะต่อไปเลยค่ะเลขลับอิสราเอลว่าสั่น7479แลน7นะคะพี่น้อง ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้แอดมุกว่าสั่นเลขเด่นเอา ยายไพ่ล่ำผิดบ่นี่พี่น้อง มาเบิ่งค่ะหวยชุมแพนะคะพี่น้องค่ะหวยชุมแพเด่น18 19ล่อง09 08 29และ28นะคะ พิจารณาได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดทอนนะคะ เพิ่นบอกว่าหลักร้อยตัวเดียวว่าซั่นงวดที่แล้วให้3งวดนี้เพิ่นให้0เนาะค่ะพี่น้องคะให้0ว่าซั่นเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของหนุ่มสุพรรณมาแล้วเนาะ1สิงหาเด่น4กับ5นะคะพี่น้องคะ49 40 41 59 50 51 5 4 9สำหรับแนวทางหนุ่มสุพรรณนะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าเด่นบนล่างนะจ้างวดที่แล้ว24นะคะ งวดนี้เพิ่นบอกว่า90พะนะพี่น้องเอาพิจารณาได้เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันมื้อนี้เพิ่นบ่ค่อยพากันลงอาจารย์หลายๆสำนักหลายๆอาจารย์เพิ่นบ่ค่อยพากันลงแนวทางยายไพก็บ่ได้ลงให้เนาะเลยมาลงยามมื้อเช้าให้เนาะ มาเบิ่งค่ะอาจารย์ลุงธรรมว่าซั่นเลขออกวันศุกร์วันที่1/8/68นะคะ เด่น6กับ7เนาะเพิ่นบอกว่า067 068 078นะคะ2ตัวคือ67 68 78กับ07นะคะข้างล่างเด่นตัวเดียวคือ48 47 38 37เป็นตัวรองว่าซั่นพี่น้องคะเอาพิจารณาได้เนาะอาจารย์ลุงธรรมไผมักแนวทางเพิ่นก็แคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเด่น10หน่วย บนนะคะเด่น10หน่วยว่าซั่นเพิ่นบอกว่า เด่น0 3 9เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่า01 02 04 3 8 3 9 3 1 9 2 9 3และ95เพิ่นน่าจะเน้น92 93 95นะคะพี่น้องเอาพิจารณาได้ต่อไปเลยจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสรุปเลข2ตัวล่างของแอดมิดนะคะ เพิ่นมี 13 14 33 34 93 และ 94ไผมักแนวทางของแอดมิดแคปหน้าจอ ช่วงนี้ยายไพ่บ่ค่อยได้เอาแนวทางของแอดมิดมาลง ปานใดนะคะพี่น้องเนาะ อ่ะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขปฏิทินคำชะโนดนะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่าเด่น6กับ1นะคะเพิ่นมี6 9 1 9 6 0 6 2 1 0 และ 12 นะคะมักตัวใดกระจวดจาดตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางหูดบนว่าสั่นสำหรับขนมไทยเกษตรนายาเนาะ เด่น7กับ3หูด2กับ4ลาง 27 23 47 43เกษตรนายาเนาะพี่น้องเนาะ เอาพิจารณาได้นะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของวาซันพี่น้อง ผีเสื้อเทวดาให้โชคเนาะค่ะ เพิ่นหมายมา2ตัวมีอยู่ที่ 49 74 93 0 50 37 และ99เนาะค่ะพี่น้องเอาพิจารณาได้มักกระจวดจ้าตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางดับบนงวดที่แล้วดับ3หลุดว่าสั้นพี่น้องค่ะ เอามาตามต่อจ้างวดนี้ดับ4บนว่าสั้นสิเอาอยู่หรือสิหลุดคือเก่าว่าสั้นพี่น้องค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางได้เลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่น 2ตัวล่าง2ตัวบนและ3ตัวบนแนวทางของอาจารย์ยื่นเนาะมาเบิ่ง2ตัวล่างเพิ่นเอ้ย2ตัวล่างเพิ่นก่อนเนาะ2ตัวล่างมี24 28 29 84 88 89เนาะค่ะ2ตัวบนมีอยู่ที่54 90 63และ64 3ตัวบนมีอยู่ที่454 490 463และ464พี่น้องค่ะแคปหน้าจอชุดเต็มได้เลยเนาะพี่น้องเนาะพิจารณาได้นะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดทอนเอาลงไห้เลยเด้เนาะพี่น้องมาเบิ่งแนวทางของแอดเวียงพิงนะคะเพิ่นบอกว่าแอดเวียงพิงเอา10หน่วยนะคะ มาจับมัดกันเนาะค่ะได้2ตัวบนเด่นอยู่ที่03 43 53 73 83และ93มากระจวดจาดน้ำเพิ่นโลดเดอร์ว่าสั้นต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์เตาเนาะอาจารย์เตาบอกว่าเด่นล่างอยู่ที่3เนาะ34 35และ37เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าคนข้อหวยสรุป2ตัวล่างเด่น3ตัวเดียวแขนฟาดไป73 63และ93เนาะค่ะส่วน43 53 33 83เป็นตัวรองคนข้อหวยมักกระจวดว่าสั้นต่อไปเลยค่ะไอเด็กคณิตว่าสั้นสำหรับแนวทางผ่านลาเลขนะคะพี่น้องคะ3ตัวบนเพิ่นมีอยู่ที่10ชุดนะคะพี่น้อง2ตัวบนมี06 07 08 09และ00คู่โตดบนงวดที่แล้วคนถามหาหลายเลขเพิ่นเข่าเพิ่นซื้อว่าผ้าเลขเด้อพี่น้องเด้อต่อไปเลยจ้าอันนี้2ตัวล่างแขนงวดที่แล้วเข่า26เนาะงวดนี้หลัก10มีอยู่5กับ4หลักหน่วยมีอยู่7 5 7 4 7ประมาณนี้เนาะพี่น้องเอามากระจวดล่องเบิงค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางท่านเด่นและท่านรองว่าสั่นเด่น7 5ล่อง57กัน93ว่าสั่นพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้แนวทางของแอดพิมลคนค้อนถมว่าสั่นพี่น้องโดนยายไพ่พอเทือนึงนะมาเบิ่งค่ะ1สิงหา2568ว่าสั่นวิ่งบน8กับ5วิ่งล่าง9เนาะจ้ะ3ตัวบน298นะคะ2ตัวบนอยู่ที่98กับ95ข้างล่าง59 79และ39เอ็ดพิมลคนนครปฐมนี่แหละพี่น้องคะมาเบิ่งค่ะเอ็ดราชนกบอกว่า2ตัวหลักหน่วยล่างอยู่ที่3งวดที่แล้วให้2มาหลัก10มาเบิ่งงวดนี้ให้3สิมาหลักหน่วยคือเก่าบ่นะคะสูตรนี้เข้าดีจริงของเอราชนกเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งค่ะสูตรนี้เด่นสูตรบนว่าสั่นงวดที่แล้วเข้าโต๊ดเนาะพี่น้องเนาะ243ว่าสั่นงวดนี้639 631 239 231แค่แนวทางเท่านั้นเด้อว่าสั่นพี่น้องมาค่อยจวดนะคะต่อไปเลยจ้าปิดท้ายด้วยแนวทางของแอดสอสนามบินน้ำเนาะค่ะพี่น้องค่ะ3ตัวบนงวดที่แล้วเพิ่นเข่าตัวนี้เนาะพี่น้องเพิ่น สูตรนี้ ลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ หลักหน่วยเนาะ หลักหน่วยอยู่ที่ 9 หลัก 10 ก็อยู่ที่ 9 เด้พี่น้องเนาะค่ะ เพิ่นจับมัด เพิ่นบอกว่า 379 399 เนาะค่ะ 479 499 579 599 779 แล้วก็ 799 แล้วก็ 979 แล้วก็ 999 ลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ สามโตแนวทางของแอด ส.สนามบินน้ำเนาะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า